ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอนเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ค่ะเทคนิคที่เราพับตามขั้นตอนก็จะได้ตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเริ่มเตรียมวัสดุอุปกรณ์ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเตรียมริบบิ้นค่ะจำนวนสี่เส้นนะคะ โดยเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองค่ะ ซึ่งมีความยาวเส้นละหนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตรค่ะ ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะคะ จากนั้นเราก็จะพับครึ่งค่ะ และเราก็จะเว้นระยะห่างที่ปลายประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะเตรียมริบบิ้นสีค่ะไว้ใช้สำหรับทำกลีบดอกนะคะ ตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มทำฐานสี่ค่ะ เราก็จะหยิบริบบิ้นที่เราเตรียมไว้นะคะจำนวนสี่เส้นนะคะ เราจะหยิบเส้นที่มีความยาวขึ้นด้านบนนะคะ จากนั้นเราจะหยิบเส้นที่หนึ่งขึ้นมาค่ะ ค่ะ เมื่อเราหยิบเส้นที่หนึ่งขึ้นมาแล้วนะคะ ตามด้วยเส้นที่สองค่ะ มาประกบกับเส้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สามค่ะ มาประกบกับเส้นที่สองค่ะ ค่ะ เมื่อเส้นที่สามประกบกับเส้นที่สองแล้วนะคะ จากนั้นเราจะหยิบเส้นที่สี่ค่ะ ในส่วนที่เราพับครึ่งนะคะ สอดเข้าไปในห่วงแรกแล้วก็คล้องเส้นที่สามค่ะ จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ เราก็จะได้ฐานสี่ โอเคค่ะ เมื่อได้ฐานสี่แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มทำฐานแปดค่ะ จากนั้นเราจะหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ เส้นใดก่อนก็ได้ พับเฉียงไปทางด้านขวามือ ไล่พับไปจนครบทั้งหมดสี่ด้านนะคะ หรือสี่เส้นค่ะ และเส้นที่สี่นะคะ เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกค่ะ ค่ะ เมื่อเราสอดริบบิ้นเข้าไปในห่วงแรกแล้วนะคะ เราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ แล้วเราก็กดให้เกิดความแน่นนะคะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มทำฐานลูกส้มค่ะ ค่ะ เทคนิคในการทำฐานลูกส้มนะคะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะขึ้นมานะคะ จากนั้นค่ะเราจะหยิบเส้นที่สองไล่ไปทางขวามือค่ะ มาประกบกับเส้นที่หนึ่ง และเส้นที่สามค่ะ มาประกบกับเส้นที่สองค่ะ และเส้นที่สี่ค่ะ มาประกบกับเส้นที่สามค่ะ ค่ะ จากนั้นเราสังเกตว่าเส้นด้านบนมีสี่เส้นนะคะ เราก็จะหยิบเส้นแรกค่ะวางลงไปด้านล่าง เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบน เส้นที่สองก็จะวางลงไปด้านล่าง แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบน และเส้นที่สามค่ะก็จะวางลงไปด้านล่างนะคะ แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และเส้นที่สี่ค่ะก็จะวางลงไปด้านล่าง แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะสังเกตว่าเส้นด้านบนมีสี่เส้นนะคะ เราก็จะหยิบเส้นแรกค่ะวางลงไปด้านล่างนะคะ โอเค และเส้นที่สองค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกแล้วก็โผล่ในห่วงแรกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ และเส้นที่สามค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่สองประมาณนี้ค่ะ และก็เส้นที่สี่ค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่สามประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นแต่ละด้านเข้าหากันนะคะ ค่ะ เมื่อเราดึงริบบิ้นแต่ละด้านเข้าหากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านเพื่อทำการวางทับนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเรากลับด้านมาแล้วนะคะ เราก็จะทำการวางทับนะคะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นที่อยู่ด้านในค่ะ เส้นใดก่อนก็ได้นะคะ วางทับไปทางด้านหน้านะคะ เราจะเว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะ ประมาณนี้นะคะ เส้นที่สองค่ะ ก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ทำซ้ำนะคะ ไปเรื่อยๆจนสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือสามเส้นค่ะ โอเคค่ะ เมื่อสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือสามเส้นแล้วนะคะ เราจะหยิบเส้นที่อยู่ด้านในค่ะ เส้นแรกนะคะ สอดเข้าไปในห่วงแรกประมาณนี้ค่ะ แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ เส้นที่สองก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่สองค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน เส้นที่สามค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่สามนะคะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านขึ้นมานะคะ แล้วก็จะสอดเก็บริบบิ้นค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเรากลับด้านขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ สอดไปทางด้านหน้านะคะ และเราก็จะเว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเส้นที่สองนะคะ เราก็จะไล่สอดวนนะคะ ไปทางด้านขวามือนะคะ ทำซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราสอดเก็บจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะกลับด้านหน้าขึ้นมาค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำริบบิ้นสีที่เราเตรียมไว้ค่ะ ในส่วนที่เราจะนำขึ้นมานะคะ เราจะนำส่วนที่เป็นกากเพชรค่ะเข้าไปด้านใน แล้วก็สอดใต้เส้นนั้นนะคะ แล้วเราก็ตัดให้พอดีกับเส้นสีขาวที่เหลืออยู่ค่ะ โอเค จากนั้นนะคะ เราก็จะไล่นะคะ สอดไปเรื่อยๆค่ะ จนครบนะคะ ทั้งหมดแปดคู่หรือแปดเส้นเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดริบบิ้นจนครบทั้งหมดแปดคู่แล้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านหน้าขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็จะเริ่มทำกลีบรอบแรกนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเรากลับด้านหน้าขึ้นมาประมาณนี้แล้วนะคะ เทคนิคในการทำกลีบรอบแรกค่ะ ตามตัวอย่างก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็เลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ ใช้มือด้านซ้ายช่วยประคองไว้นะคะ ผลักออกมาด้านนอกประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ม้วนโค้งออกมาด้านนอกอีกรอบหนึ่งนะคะ จากนั้นค่ะใช้ปลายสอดใต้เส้นที่เราหยิบนะคะ ค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาด้านล่างนะคะ เราก็จะได้ลักษณะของกลีบเส้นแรก รอบแรกตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเส้นที่สองนะคะ เราก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ หยิบริบบิ้นขึ้นมานะคะ ใช้มือด้านซ้ายช่วยประคองไว้ค่ะ ผลักออกมาด้านนอกนะคะ แล้วก็ม้วนออกมาด้านนอกอีกรอบหนึ่ง จากนั้นใช้ปลายสอดใต้เส้นที่เราหยิบนะคะ เราจะสังเกตเทคนิคในการสอดนะคะ จะสอดตรงกลางเส้นด้านหน้านะคะ ประมาณนี้ค่ะ ใต้มันจะมีเส้นสีขาวใต้เส้นที่เราหยิบนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เส้นถัดไปเราก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดกลีบรอบแรกจนครบทั้งหมดนะคะแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราค่อยๆดึงแต่ละกลีบเข้าหากันค่ะ ค่ะเทคนิคในการดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ เราก็จะไล่ดึงนะคะไปเรื่อยๆค่ะ ของแต่ละเส้นนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราดึงกลีบนะคะ แต่ละด้านเข้าหากันแล้วนะคะ เราก็จะได้ลักษณะของกลีบรอบแรกตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราดึงกลีบแต่ละด้านเข้าหากันแล้วนะคะ ตามที่เราต้องการค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านค่ะ และก็ทำการสอดเก็บนะคะ ค่ะ เมื่อเรากลับด้านมาแล้วนะคะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ สอดไปทางด้านหน้านะคะ เว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะ ประมาณนี้นะคะ เส้นถัดไปค่ะ เราก็จะไล่ไปทางด้านขวามือค่ะ ทำซ้ำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นค่ะ ค่ะ เมื่อเราไล่สอดเก็บจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านหน้าขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็จะเริ่มทำกลีบรอบที่สองนะคะ ค่ะ เมื่อเรากลับด้านขึ้นมาแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะเริ่มทำกลีบที่สองตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็เลือกหยิบคู่ใดคู่หนึ่งนะคะ ม้วนโค้งไปทางด้านหน้าค่ะ ใช้ปลายสอดนะคะ ข้างกลีบที่สองนะคะ สอดประมาณนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะโผล่ด้านหน้านะคะ แล้วเราก็ค่อยดึงริบบิ้นลงมาด้านล่างค่ะ เราก็จะได้ลักษณะของกลีบรอบที่สองประมาณนี้ค่ะ เส้นถัดไปไล่ไปทางขวามือนะคะ ม้วนโค้งริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ หรือด้านหน้านะคะ ใช้ปลายสอดนะคะ ในห่วงกลีบด้านหน้าค่ะ ประมาณนี้ โอเคค่ะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำนะคะ แบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราสอดกลีบรอบที่สองจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จัดแต่ละกลีบเข้าหากันให้สวยงามตามที่เราต้องการ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำกลีบรอบที่สามค่ะ เทคนิคในการทำกลีบรอบที่สามตามตัวอย่างนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะขึ้นมานะคะ เราจะม้วนเข้าไปด้านล่างค่ะ แล้วก็ตั้งฉากคล้องกับเส้นด้านหน้านะคะ ใช้ปลายม้วนโค้งเข้าไปด้านในค่ะ แล้วเราก็จะสอดตามกลีบนะคะ ตามร่องกลีบนะคะ เส้นที่อยู่ด้านหน้าเราค่ะ แล้วเขาก็จะโผล่ด้านล่างของเส้นนั้นนะคะ ที่อยู่ด้านหน้าค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วดึงริบบิ้นลงมาด้านล่างค่ะ จากนั้นเราก็จัดกลีบเข้าหากันนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราได้กลีบแรกแล้วนะคะ กลีบที่สองก็จะไล่ไปทางขวามือค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ม้วนโค้งริบบิ้นลงไปด้านล่างนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นค่ะนำร่องนะคะ กลีบที่เราม้วนโค้งค่ะ ตั้งฉากใช้ปลายโค้งม้วนเข้าไปด้านใน แล้วเราก็สอดนะคะ บนกลีบด้านหน้านะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะโผล่ใต้เส้นด้านหน้านะคะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาด้านล่างนะคะ แล้วเราก็จัดกลีบค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำนะคะ แบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราไล่ทำกลีบรอบที่สามจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราค่อยๆดึงแต่ละกลีบเข้าหากัน แล้วก็จัดให้สวยงามตามที่เราต้องการนะคะ โอเคค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำกลีบรอบข้างค่ะ กลีบใบรอบข้างตามตัวอย่างประมาณนี้เลยนะคะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะขึ้นมานะคะ แล้วก็ผลักขึ้นด้านบนค่ะ ม้วนเป็นรูปทรงกลวยนะคะ แล้วเราก็สอดใต้เส้นถัดไปค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราแล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเส้นที่สองหรือคู่ที่สองเราก็จะไล่วนไปทางด้านซ้ายมือนะคะ ทำซ้ำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดกลีบใบรอบข้างจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นค่ะ แล้วเราก็จะตัดนะคะในส่วนที่เหลือออกค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็กลับด้านหลังขึ้นมานะคะ แล้วเราก็เลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ พับไปทางด้านหน้าให้พอดีกับเส้นนั้นนะคะ แล้วก็ตัดในส่วนที่เหลือออกค่ะ แล้วก็สอดใต้เส้นด้านหน้าประมาณนี้ค่ะ เส้นถัดไปเราก็จะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านซ้ายมือนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ จนครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราไล่สอดเก็บจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ เราก็จะได้เทคนิคในการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อเพื่อนๆคนใดเข้ามาชมขั้นตอนในการพับนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ